นั่นเสียงอะไร ชูยี่เหรอ เขาเจอแล้ว พี่ เกิดอะไรขึ้น ราชานรกชูอยู่ที่นี่ รีบวางค่ายกลของตระกูลเจียง ค่ายกลนั้นไม่ได้ใช้งานมาเป็นเวลานาน ดังนั้นจึงอาจต้องใช้เวลาระยะหนึ่ง ให้เจียงอันเฉียงไปถ่วงเวลาสักพัก นายกล้าเรียกบรรพบุรุษของเราด้วยชื่อของพวกเขา นายน่ะจบสิ้นแล้ว
นายนั่นแหละจบสิ้น
หืม
นายเป็นเหมือนสุนัข และไม่สมควรที่จะคุยกับฉัน
ใครสร้างปัญหาที่นี่
เจียงหนาน ราชานรกชู
เป็นเขา เป็นเขาจริงๆ เราต้องถ่วงเวลาไว้เพื่อค่ายกลของตระกูลเจียง ชูยี่ นายมาที่บ้านตระกูลเจียง นายต้องการอะไร
ตระกูลเจียงไม่รู้หรอว่าฉันมาทำไม ตระกูลเจียงต้องอธิบายเรื่องน้องสาวให้ฉันฟัง
นี่เป็นเมืองเล็กๆของตระกูลเจียง ไม่มีที่ให้นายทำตัวป่าเถื่อน ไสหัวไปจากที่นี่ซะ
หนวกหู ฉันมาเพื่อทำลายตระกูลเจียง เดิมทีนามสกุลของนายไม่เกี่ยวข้องกับฉัน แต่ในเมื่อนายอยากตาย เช่นนั้นฉันจะทำให้มันเกิดขึ้นกับนาย
ตาย ตายแล้ว ผู้เป็นอมตะตายแล้ว พี่ชู พี่มีพลังขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่
แม่ทัพผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ อย่างน้อยเขาต้องเป็นแม่ทัพผู้ใช้ศิลปะการต่อสู้ ทำไมนายถึงประหลาดใจขนาดนี้ ไม่ใช่ว่านายไม่เคยเห็นฉันฆ่าคนมาก่อน ฉันฆ่าอพอลโลแล้ว และฉันก็ไม่รังเกียจที่จะฆ่าอีก
ฆ่าอพอลโลเหรอ เขาเพิ่งเรียกตัวเองว่าราชานรกชู
พี่ เป็นอะไรไป
เขาคือราชานรกชูในเมืองหลวง ที่ทำให้เกิดความวุ่นวายครั้งใหญ่ในตระกูลถัง
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี 3 จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ